ไปวัดไปวา วันนี้น้องสโหนพาไปกับพระครูปิยคุณากรสักการะหลวงพ่อโตและขอพรแม่ย่าดอกปีบ วัดปรีดาราม อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นโดยพระนางกัลยาสุวรรณมาศหรือที่รู้จักกันในนามแม่ย่าดอกปีบ เป็นพระชายาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่าเดิมพื้นที่ตั้งวัดนั้นเป็นท้องพระคลัง เมื่อพระนางกัลยาสุวรรณมาศท่านได้มีอายุ ห้าสิบห้า พรรษา จึงได้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้น และตั้งชื่อว่าวัดดอกปีบ และมีการบูรณะครั้งใหญ่ พศ สองสี่สี่ห้า ขณะที่พระครูนครวิหารคุณ หลวงพ่อโต ธรรมโชติโก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปรีดาราม ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ พร้อมกับย้ายที่ตั้งของอุโบสถไปยังตำแหน่งปัจจุบัน ซึ่งตำแหน่งเดิมของอุโบสถอยู่บริเวณศาลแม่ย่าดอกปีบ ต่อมา พศ สองสี่เจ็ดสี่ วัดได้มีการบูรณะใหม่อีกครั้ง และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดปรีดาราม ปัจจุบันพระครูปิยคุณากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเจ้าอาวาสวัดปรีดารามค่ะ